พี่อยากทำแบบคลิปนี้ค่ะ
อืม
มันเหมือนพิซซ่าเลยอะ
เหรอ
แค่ใช่แต่เขาใช้เห็ดเข็ม
เออเห็ดเข็มกับไข่
ใช่อ่ะ เอ๊ะ
ก็น่าลองก็น่าทานดีนะก็ถ้าตัดเหมือนพิซซ่าตัดสามเหลี่ยม
เนาะ ใช่ค่ะแต่เขาใส่งาด้วยเนาะ
ใช่
มันจะหอมๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองทำไหมคะ
แล้วก็ต้นหอมใช่ไหมอืมใบหอมด้วยอ่ะลองทำดูมา
ค่ะ
ขั้นตอนแรก
ทาน้ำมันใส่กระทะก่อนค่ะพี่
ทาเลยเหรอ
ใช่โรยโรยก็ได้พอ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 
โอ้โห ใส่นิดเดียวใช่ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อ่า
แบบนี้เลย
แต่ไม่เปิดไฟนะ
ใช่ค่ะรอไว้ก่อน ทาไว้ก่อน
เพราะว่าให้ความลุ่มลื่น
ชุ่มชื้นแน่ เล่นไปทั่ว
แล้วต่อไปก็เป็น
หั่นเห็ดเข็มนะคะ
ขับหั่นเห็ดเข็ม
หั่น หั่นเห็ดเข็ม เป็นเห็ดที่ชอบกินมากพี่มันจะกุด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 หั่นแบบนี้เลยนะคะตามนี้
พี่ พี่ก็ชอบ กินกับหมูกระทะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ
เออไม่ต้องเอาหมดหรอกมันช้ำ
แบบนี้นะคะ ใส่เยอะๆหนูชอบ
อือฮึ
ใส่ไข่เลยนะคะ
อือฮึ
หั่นหั่นหั่นเห็ดเข็มเสร็จแล้วก็ใส่ไข่เลยค่ะ
ครับ
ใส่ไข่แบบนี้เลย
แล้วแต่เราจะใส่กี่ฟอง
ใช่ค่ะ แต่ในคลิปก็ใส่สองฟองแต่ว่าหนูเพิ่มเห็ดเข็มไงหนูก็เลยต้องใส่สามฟองนะคะทำใหญ่ๆให้อลังการ
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็ใส่
แป้งอะไร
แป้งค่ะแป้งกรอบเลย
แป้งทอดกรอบ
ใช่ เขาไม่ปรุงรสนะคะพี่ในนั้นพี่คนเลยแป้งจะปิว
เนาะ
เขาไม่ได้ใส่ผงปรุงรสแต่ว่าเราใส่นะคะเพราะว่า
ปรุงรสนิดนึง
มันเป็นเราเป็นคนไทยเนาะ
ครับ ที่เขาไม่ใส่เขาก็ทานกับซอสหรือเปล่าเนาะ
น่าจะใช่ค่ะพี่
โอ้เห็ดเข็มเยอะนะเนี่ยหนู
ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะต้นหอมซอยนะคะซอยห่างๆหน่อยอย่ายิบ <laughs> อย่ายิบ
เห็ดซอยยิบวิบ
<laughs>
โอเค
โอเคนะคะ
ครับได้อย่างนี้แล้ว
ตั้ง เปิดไฟเปิดไฟเลยค่ะพี่
เปิด เปิดไฟเลย
เติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อแบบ
เพื่อความชุ่มชื่นและเงา
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มันไม่จะได้ไม่แข็ง
อ๋อ
กระทะร้อนยังคะ
ร้อนแล้วครับ
มา
อ่ะเทได้เลย
เทได้เลยนะคะ
เห็นปะ แล้วผมก็จะเขี่ย
ค่ะ
ให้มันเป็นแผ่นเหมือนพิซซ่า
ใช่แล้วค่ะแต่พิซซ่าเราอาจจะหนาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเพิ่ม
เราอ่าเราเราทำพิซซ่าแบบหนา
เราเพิ่ม เพิ่ม <laughs> เพราะเราชอบเยอะ
ครับ มันต้องอร่อยแน่ละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Win Win Channel กันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเราก็โรยงาดำนะคะอันนี้เป็นงาดำเพิ่มความหอมบนหน้าพอไข่ก็เริ่มแข็งตัวนะคะโรยงาดำไปเลย
ก็ ครับ ก็เลยก่อนที่จะกลับไข่
ก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ ใส่เยอะๆนะคะชอบ
ไง
หอมพี่
หอมตกลงหอมหรืองา
หอมพี่
เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะครับ
กลับ ขับด้านเลยค่ะ
การกลับด้านก็กลับง่ายๆนะครับ
ว้าว <laughs> ง่ายตรงไหนเนี่ย
ขอโทษ คิดว่ามันง่าย
ทำไปทั่ว
<laughs> มันแรงไปหน่อยนะครับ
อ่ะ
สุกแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ตักขึ้นเลย
อย่าให้หล่นอย่าให้หล่นอย่าให้หล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคโอเค
ฮึบฮึบฮึบหือ
นี่
ได้
ก็น่ากินกันนะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะหั่นเป็นแบบพิซซ่าเลยนะพี่
เหรอ
ใช่ค่ะตรงไหมเนี่ย
ตรงมาก
ตรงค่ะตรง
อืม สมกับเป็นช่าง
<laughs> มืออาชีพ
อ่า เอาก็เอาสิ
อ้าว
ชิ้นเล็กกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะมันร้อน ทานกับซอสหรือว่าอะไรก็ได้นะคะเพราะว่า
ครับ
มันน่าจะเข้าเนาะ
น่าจะเข้า
Cheers
เชียร์
อืม
กุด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  เนาะ เขามะเขือเทศโรยอร่อยเนี่ยที่ว่า
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็มีรสชาติอยู่แล้วไง อืม
ออกเค็มๆนิดๆเพราะเราปรุงรสไปนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าทานกับข้าวก็คือต้อง ทานกับข้าวก็ได้เนาะ
อืม มันได้ texture
แต่ว่าต้องใส่กับซอส
texture ของเห็ดอ่ะมันกุดกุดกุด
มันกรุบกรุบ
อร่อยครับ
อร่อยค่ะคลิปนี้
ครับ ลองไปทำกันดู
ค่ะ
ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ